Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ วันนี้จะเอาหนังสือที่ชื่อว่า Data Thinking ทำธุรกิจให้รุ่งยอดขายพุ่งด้วย Data ที่เขียนโดยคุณณัฐพลม่วงธรรมนะครับ หรือคุณหนุ่ยเจ้าของเพจการตลาดวันละตอนมารีวิวให้ฟังนะ ก็เกริ่นก่อนว่าหนังสือ แนวแนวนี้นะครับของคุณหนุ่ยนะครับ คุณณัฐพลเนี่ยนะครับ ก็ผมได้มีโอกาสได้อ่านทั้ง สาม เล่มเลยนะ จริงๆ เล่มแรกเนี่ยเป็นเล่มที่ผมซื้อมาอ่านเอง หรือไม่ก็เป็นสำนักพิมพ์ส่งมาให้นี่แหละ แต่ว่า อ่านแล้วรู้สึกติดใจว่า เออโอ้โหมันไอเดียดีอะคอนเซปต์ดีนะครับ เล่มแรกก็คือ personalized marketing การตลาดแบบรู้ใจก็เลยได้มีโอกาสได้รีวิวไปนะ ปรากฏว่ารีวิวไปเนี่ยคุณณัฐพลก็คงไปเห็นนะครับในใน ใน Nopadol's Story เนี่ยนะครับ ก็เลยเขียน message เข้ามาพูดคุยกัน แล้วผมก็ได้รับหนังสือเล่มที่ สอง พร้อมลายเซ็นนะครับ Data Driven Marketing การตลาด แบบฉลาดใช้ Data นะ แล้วก็เล่มนี้ก็ต้องขอบคุณคุณณัฐพลอีกเช่นเดิมนะครับ ก็กรุณาส่งมาให้นะครับ คือส่วนตัวผมสอนวิชาที่เกี่ยวข้องกับเกี่ยวข้องกับ Data Analysis อยู่แล้วนะ แต่หนังสือของคุณณัฐพลทุกเล่มเลยนะครับ คุณหนุ่ยทุกเล่มเลยเนี่ย จะเรียกว่าเป็นหนังสือที่มี case study มีตัวอย่าง แล้วก็มีบทสรุป มากมายนะ รวมทั้งมันสามารถนำไปใช้ได้จริงนะครับ ก็เช่นเดิมนะ ผมเริ่มต้นจากการรีวิวแบบภาพรวมอาจจะไม่ได้เจาะลึกลงไปในรายละเอียดมากนัก อยากให้ท่านลองไปหาหนังสืออ่านกันเองนะครับ แต่ก็จะมีความคิดเห็นหรือข้อคิดอะไรเพิ่มเติมนะครับ อย่างแรกเนี่ยที่ผมชอบเนี่ยคือ คุณณัฐพลเริ่มต้นแบบนี้ครับ หนังสือเล่มนี้บอกว่าจริงๆ Data เนี่ยคุณอย่าไม่ต้องไปคิดว่าคุณคุณต้องมี Big Data นะ คุณจะต้องมี Data นู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายไม่จำเป็น อย่างแรกที่เราควรทำก็คือเริ่มจาก Data ที่มี ท่านเชื่อไหมว่าหลาย ๆ ครั้งเนี่ยเรามี Data อยู่จำนวนมหาศาล เพียงแต่เรายังไม่ได้เอา Data พวกนั้นเนี่ยไปทำประโยชน์ เอาง่าย ๆ นะครับ ถ้าท่านมีเพจ ท่านมี บล็อก พวกนี้มันมี Data อยู่แล้วอย่าเอาเพจก่อน Facebook Page เนี่ยเข้าไปในแท็บที่ชื่อว่า Insight ถ้าใครทำเพจนะครับ มันจะบอกหมดเลยนะว่าคนเข้ามาอ่านเพจเรามากน้อยแค่ไหน มันมี indicator หรือตัววัดเพียบเลย ช่วงเวลาไหนเป็นคนประเภทไหนผู้ชายผู้หญิงอออยู่ในประเทศใดอยู่ในจังหวัดใดบอกหมดเลยนะ แล้ว Data พวกนี้แทบจะเรียกว่าฟรีนะ เพราะว่าเขาเขาทำมาให้ หรือใครเป็นบล็อกทำบล็อกเนี่ย ถ้าใครทำเนี่ยก็จะทราบนะว่ามันสามารถที่จะเช็ค Data ได้นะว่าจำนวน Visitor เข้ามาเท่าไหร่ คนอ่านบล็อกมากน้อยแค่ไหน อันนี้ยังไม่ได้พูดถึงวิธีการเก็บ Data ใหม่ๆเลยนะ เพราะนั้นเนี่ยจริงๆเนี่ยเราเริ่มจาก Data ที่ง่ายที่สุด คือข้อมูลที่อยู่ในมือนะครับ คราวนี้คำว่า Data Thinking เนี่ยในหนังสือเล่มนี้เนี่ยเขาดีไซน์ว่ามันเป็นส่วน intercept ส่วนร่วมของคำว่า Design Thinking กับ Data Science เอาเอากว้างๆนะครับ Design Thinking เราก็เคยได้ได้ รู้จักกันมาบ้างแล้วแหละนะครับ มันเป็นการที่เราจะ ออกแบบเป็นแนวคิดในการในการออกแบบที่มันเร็วๆแล้วกันนะครับ เริ่มต้นจาก empathize ก็คือเข้าใจผู้ใช้นะ เสร็จแล้วก็ define คือนิยามปัญหานะพอเขาเขาเข้าใจผู้ใช้แล้วก็นิยามปัญหา เสร็จก็ ideate ideate คือออกแบบวิธีการต่างๆนะ พอ ideate เสร็จปุ๊บก็สร้างต้นแบบหรือ prototype นะครับ พอต้นแบบเสร็จปุ๊บก็ทดสอบนะแล้วมันก็จะเวนวน loop แบบนี้ครับ บางทีออกแบบแล้วมันไม่ work กลับไปใหม่อะไรเงี้ยเต็มไปหมดนะครับ คราวนี้คุณหนุ่ยก็เลยเอามาเทียบบอกว่า ถ้าเราจะใช้วิธีการคิดเป็นเป็นแบบ Data เนี่ยนะ มันก็ไป stage คล้ายๆแบบนี้ครับ เริ่มต้นเนี่ยคุณหนุ่ยใช้คำว่าตั้งเป้าหมายหรือ objective เสร็จปุ๊บมีเป้าหมายแล้ว เราจะทำอะไรก็วิเคราะห์นะครับ วิเคราะห์เสร็จทำโมเดลขึ้นมา โมเดลก็คือสมมติฐานต่างๆ ที่เราคิดว่ามันจะใช่นะ เสร็จแล้วก็ทำการทดลองว่าไอ้โมเดลที่เราคิดว่าใช่มัน work ไม่ work ไม่ work ก็กลับไปวิเคราะห์ใหม่ ถ้า work ก็ apply กลับไปนำไปใช้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย Data Thinking มันก็เป็นอะไรที่เป็นเป็นทักษะพื้นฐานเลยแหละนะครับ คือมองให้ให้รู้ก่อนว่าปัญหาแบบนี้ต้องใช้ Data แบบไหนมาตอบคำถามแล้วก็ตัดสินใจ นะดีกว่าคุณหนุ่ยใช้คำว่าคิดเองเออเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะเริ่มทำ Data Driven Marketing ทำการตลาดที่ใช้ Data เนี่ยอย่างแรกคุณต้องมี Data Thinking ก่อนนะคือต้องตอบคำถามว่าคุณอยากรู้เรื่องอะไร และคำที่สองคำถามที่ สอง คือ แล้วตอนนี้เรามี Data อะไรอยู่บ้างนะครับ ผมชอบ concept ที่สรุปคุณหนุ่ยสรุปไว้นะบอกว่าการเริ่มต้นทำงานกับ Data ไม่ได้เริ่มจากเทคโนโลยีนะ ไม่ใช่ว่า โอ้โห ต้องไปซื้อซอฟต์วงซอฟต์แวร์มาก่อน แต่เริ่มจาก mindset ก่อน เริ่มอยากที่จะรู้จักลูกค้ามากขึ้น เข้าใจลูกค้ามากขึ้น แล้วทำการตลาดให้ smart ขึ้นกว่าวันที่ผ่านมา อันนี้เป็นเป็น concept นะ หนังสือไล่ออกไปครับ บอกว่าถ้าคิดไม่ออกเริ่มจาก Facebook Audience Insight เมื่อกี้ที่ผมเล่าให้ฟังครับว่า Facebook เนี่ยมันมี Insight เต็มไปหมดเลยนะ มันมีตั้งแต่ Demographic ใช่ไหมเพศช่วงอายุสถานะความสัมพันธ์ระดับการศึกษาตำแหน่งงาน มันพูดถึงจำนวน like page like ก็บอกว่าจำนวนคนติดตามเรามากน้อยแค่ไหน Location ใช่ไหมสถานที่เป็นยังไง หรือ Activity นะเขาติดตามเราผ่านทางไหนทาง Desktop ทาง Mobile ทาง iOS Android ผมเคยเข้าไปนะสารภาพนะว่าเคยเข้าไปดูแต่ว่าถามว่าเราแบบโอ้โห คือวิเคราะห์ทุกวันหรือเปล่ายังไม่ถึงขนาดนั้น แต่พออ่านหนังสือเล่มนี้แล้วแบบอยากกลับเข้าไปดูใหม่เลยนะ ฟรีนะครับ ถ้าใครทำเพจเนี่ยไอ้ตรง Insight พวกนี้มันมีให้เราแบบโดยอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ ก็ทดลองดูได้นะครับ แล้วเพจก็ฟรีนะครับ ถ้าเราไม่ได้ไป boost post ไม่ได้ไปทำอะไรเนี่ย ก็คอนเซปต์เหมือนเหมือนที่เมื่อกี้เล่าให้ฟังครับว่าเราเริ่มจาก Data ที่อยู่ใกล้ตัวและพร้อมใช้งานให้มากที่สุดก่อนนะครับ มันจะไม่ใช่เรื่องยากเลยนะครับ คราวนี้ คุณหนุ่ยมี framework ให้มามาให้อีกแล้วนะครับ ห้า ขั้นตอนการทำงานกับ Data ที่เอาไปประยุกต์ใช้ได้กับทุกงาน ตัวย่อคือ ซี พี วี เอ ไอ นะครับ เป็น framework นะ เริ่มต้นจาก collect collect ก็คือการเก็บข้อมูลนั่นเองนะว่าจะเอาข้อมูลมาจากไหนนะครับ P คือ prep data ก็คือการเตรียมข้อมูล คือบางทีข้อมูลมันเข้ามาเนี่ยมันยังใช้ไม่ได้นะ เราต้อง clean มัน เราต้องเตรียมมันนะครับ V คือ visualization ก็คือทำให้ข้อมูลมันกลายเป็นภาพ ถามว่าทำไมมันต้องทำให้กลายเป็นภาพ เพราะว่าภาพมันทำความเข้าใจได้ง่ายกว่าตัวเลขอย่างเดียว ที่สำคัญคือ A นะครับ คือ analyze วิเคราะห์ข้อมูลนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่แค่มี Data เราต้องเอา Data นะไปวิเคราะห์นะครับ ใครเรียนเรื่องไหนมานะครับสถงสถิติอะไรพวกนี้วิเคราะห์ได้ หรือมันไม่ต้อง advance อะไรมากมายนะ แค่เรารู้ว่าลูกค้าเราอยู่กลุ่มไหนแบบไหนก็ได้ อันสุดท้ายคือ I คือ implementation นั่นคือเอาไปใช้งานครับ บางคนชอบวิเคราะห์นะวิเคราะห์เสร็จทิ้ง อันนี้อันนี้ไม่ work นะครับสำหรับคนที่เป็น เอส เอ็ม อี เป็นองค์กรเนี่ย จริงๆ เรามี Data อันหนึ่งที่เรามักจะเก็บอยู่แล้ว คือ Sales Data เวลาเราซื้อของเขาเออไม่ใช่เราซื้อของมีคนมาซื้อของกับเราลูกค้าเราเนี่ย เรามักจะให้เขากรอกที่อยู่เพราะอะไรครับ เพราะเราต้องส่งต้องนู่นต้องนี่ใช่ไหมจริงๆเนี่ยมันมีข้อมูลอยู่เยอะแยะมากมายครับ เอา sales report ตรงนั้นนะมาใช้ได้เลยนะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับว่ามันอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องไปเก็บ Data อะไรใหญ่โตเรามีข้อมูลการขายแล้วนะครับ ไม่ต้องมีซอฟต์แวร์ก็ได้นะ Excel ก็ได้นะครับ Copy มาใช้ได้เลยนะครับ ใครทำ Shopee นะอ่าผมเล่าให้ฟังนะ ผมได้รับการติดต่อจาก Shopee มา บอกว่าอาจารย์เห็นมีหนังสือจำหน่าย ซึ่งเอาตรงๆผมก็ไม่ได้ คือผมก็จำหน่ายผ่าน ซี เอ็ด ผ่านอะไร แต่ก็เห็นในเพจ Shopee ก็คงไปเห็นนะอาจารย์สนใจมาเปิดร้านไหม ผมก็เป็นคนชอบลองนะแอบโฆษณาให้ด้วยครับ <laughs> Nopadol's Story นะครับ แต่ว่าจะมีเฉพาะหนังสือที่ผมมีอยู่ในในในมือผมตอนนี้นะครับ เข้าไปดูได้ในใน Shopee นะ N O P A D O L apostrophe S แล้วก็ S T O R Y กำลังจะมาบอกหนังสือเล่มนี้บอกว่า Shopee Data ก็มีข้อมูลอยู่เยอะเลย อันนี้สารภาพเหมือนกันยังไม่ได้เข้าไปดูแบบลึกมากพอนะ แต่ว่าข้อมูลนี้เป็นข้อมูลที่ดีนะครับว่า มีใครสนใจซื้อเราแบบซื้อแบบ ช่วงธรรมดาหรือซื้อช่วงที่เขาเป็นเซลล์นะ Shopee เขามีเซลล์มีโปรโมชั่นมีอะไรให้เยอะมากเลย จริงๆ มีคนมาดูแลด้วยนะ ต้องขอบคุณทาง Shopee นะครับ แต่ว่าผมก็อย่างที่เรียนอ่ะผมไม่ได้ active มากนักนะ บางทีก็รู้สึกผิดเหมือนกันที่เขาบอกว่า เขาก็มาบอกอาจารย์โพสต์หน่อยเพราะว่ามันลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ภายในวันนั้นวันนี้เท่านั้นผมถ้าผมไม่ลืมผมก็โพสต์อ่ะ ถ้าลืมผมก็ไม่ไม่ค่อยได้โพสต์นะครับ ก็ก็ข้อมูลพวกนี้มันคือเป็น Data เสร็จแล้วเนี่ยมันก็มี เรื่องราวนะหนังสือเล่มนี้ที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือ มันมีเรื่องราวที่เล่าให้ฟังนะครับอ่ะอย่างเรื่องราวเรื่องที่บอกว่าห้าง Target เนี่ยเขารู้เลยว่าเวลาเราซื้อของแบบไหนเนี่ยคนไหนกำลังจะตั้งตั้งครรภ์ เขารู้แม้กระทั่งที่ว่า พอดูจาก Data เนี่ยเขาส่งแบบ โปสการ์ดไปแสดงความยินดี ซึ่งมันเคยมีเคสนะครับว่าส่งไปเสร็จเนี่ยคุณพ่อเขารับเขาโกรธมากเขาก็เลยมาด่า Target ว่าแบบ เฮ้ย คุณลูกเขาเรียน high school อยู่เลย เรียนมปลายอยู่เลยเนี่ย แล้วคุณมาแบบส่งของแบบมาแสดงความยินดีว่าตั้งครรภ์ได้ยังไงเขาก็โกรธเป็นการดูถูกลบหลู่เขาอะไรเงี้ย ซึ่ง Target ก็ขออภัยนะ แต่วันถัดมา Target ก็โทรไปแบบขอโทษนะนะ manager โทรไปเนี่ยปรากฏว่าพ่อบอกไม่ต้องขอโทษหรอกเพราะว่าลูกตั้งครรภ์จริง ๆ คือ Target รู้ก่อนพ่ออีกลืมพูดไป Target เป็นห้างสรรพสินค้าในประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ เขาเขา track ได้เจอเลยครับว่า ถ้าเกิดคุณซื้อของแบบนี้แบบนี้แบบนี้เนี่ยคุณตั้งครรภ์แล้วนะครับ อารมณ์แบบนี้มันจะมีมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ เคสแบบนี้จะมีมากขึ้นเรื่อยๆนะว่า ใครจะเป็นแบบไหน แล้วก็การซื้อของอีกเหมือนกันนะว่าซื้อของอันนี้มักจะซื้อของอันนี้อยู่อยู่คู่กันนะซื้อเบียร์กับผ้าอ้อมเราเคยได้ยินอยู่เรื่อยๆเนี่ยพวกนี้มันมาจาก Data ทั้งสิ้นนะครับ Data ทั้งสิ้น เหตุผลเพราะอะไร เพราะว่าคนมันมีมักมีพฤติกรรมซ้ำๆอ่ะพฤติกรรมเดิมๆอ่ะ หรือเคสที่บอกว่ามีออกแบบบ้านจากจากคนทั้งประเทศอ่ะคือคือเขามีเว็บไซต์ให้มาดูว่าชอบบ้านแบบไหนยังไงเงี้ยพอมีคนเข้ามาคลิกกันเต็มไปหมดเนี่ยเขาก็เลยเอาข้อมูลอันนี้คือเว็บของ Ham Hemnet Hemnet H E M N E T เนาะ เขาก็เลยเอาแบบไอ้ไอ้แบบบ้านต่างๆเนี่ยมาสร้างบ้านในฝันของคนในประเทศเขานะครับ ซึ่งเป็นคนสวีเดนนะครับ เขาบอกมีการคลิก สองร้อย ล้านครั้งเอา Data พวกนั้นเนี่ยมาสร้างบ้านในฝัน คอนเซปต์แบบนี้เรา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 จะเห็นว่ามันมันเกิดขึ้นได้แล้วจริงๆ เดี๋ยวนี้เนี่ยธุรกรรมมันออนไลน์ซะเยอะเนาะ ไนกี้ก็ใช้นะใช้ Data จากเว็บมาปรับหน้าร้านใหม่ให้ ตรงใจกับลูกค้านะครับ ต่อยอด ไนกี้นะ แม้กระทั่งเอาข้อมูลมาทำรองเท้าก็มีนะครับ ให้มันเหมาะสม ผมจำได้ว่าเล่มก่อนๆเนี่ย หรือหรือเล่มไหนสักเล่มเนี่ยนะครับ พี่เขาบอกว่าวิ่งที่นักวิ่งที่ลอนดอนกับนักวิ่งที่ นิวยอร์กเนี่ยรองเท้าเขาไม่เหมือนกันนะ เพราะว่า Data เขาเก็บเขารู้ไงว่านิวยอร์กวิ่งแบบนี้ลอนดอนวิ่งแบบนี้นะครับ หรือแม้กระทั่งการลงโฆษณาอาหารแบบ Delivery เนาะ พวกนี้เนี่ยมัน แมคโดนัลล์เอามาใช้อะไรเอามาใช้เต็มไปหมดเลยนะครับ ในในเคสก็บอกว่า ถ้าเรารู้จักคนดีเนี่ยแทนที่จะยิงโฆษณาออนไลน์ไปยังทุกคนทุกพื้นที่ทุกเวลาเนี่ย เรา Data จากที่เรามีอยู่จากพนักงานหรือหน้าร้านมาปรับโฆษณาให้มันตรง ที่ชอบอีกอันนึงคือที่กรุงศรีคอน sumer ครับ คือ มันมีปล่อยกู้ใช่ไหม พอกู้แล้วเนี่ยคนก็จะต้องโทรไปทวง บางทีคนก็ไม่ยอมจ่ายเงินก็จะมีพนักงานโทรไปทวงนะว่าเลย deadline แล้วอะไรเงี้ย ซึ่งปรากฏว่าโทรไปส่วนใหญ่ก็ไม่รับมั่ง โทรไม่ติดบ้างนู่นนี่นั่น แล้วก็ดันมีกฎหมายว่าไม่ให้โทรทวงเกินวันละหนึ่งครั้ง ปรากฏว่ากรุงศรีคอน sumer เนี่ยเอาข้อมูลมาวิเคราะห์ครับว่าเขารู้เลยว่าช่วงไหนโทรแล้วมีโอกาสได้คุยมากน้อยแค่ไหน เขาโทรน้อยลงนะ แต่ว่ากลับได้คืนหนี้ได้ได้ทวงหนี้ได้ดีขึ้นถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะ อารมณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นนิดเดียวนะครับ หรือครั้งหนึ่งเนี่ย K-Bank นะครับก็คือธนาคารกสิกรไทยเราเนี่ย เคยออกแบบ บัตรเดบิตเนี่ยที่เป็น personalize มาแล้ว คือเอารูปตัวเองขึ้นมาบนบัตรได้นะครับ หรือบางคนอยากจะเอารูปการ์ตูนขึ้นมา แต่ว่ามันติดลิขสิทธิ์ใช่ไหม เขาก็เอาดูจาก Data เนี่ยครับว่าการ์ตูนตัวไหนเนี่ยมันดังใช่ปะ ซึ่งพอมันดังเนี่ยเขาก็ไปซื้อลิขสิทธิ์มาให้ให้คนเลือกได้เลยนะครับ Data ไม่ได้มีจากเพจ ไม่ได้มีจาก การขาย ของผ่านเว็บอะไรเท่านั้นนะ ถ้าคนทั่วๆไปอ่ะผมผมยังไม่ได้ทำเพจ ผมยังไม่ได้ขายของผ่านเว็บ ผมจะมี Data ได้ไหม Classic case คือ Google Trend ครับ Search ได้เลยนะครับ หรือหนังสือเล่มนี้ก็แนะนำให้ Social Listening Tools นะ Google Trend ก่อนอันนี้ท่าน search เข้าไปในเว็บไซต์ได้นะ ใน Google ได้นะ Google Trend เนี่ย แล้ว search หาได้เลยว่า keyword แบบเนี้ย สมมุติว่าในในหนังสือเขายกตัวอย่างว่าหม้อทอดเนี่ยมันคือเพิ่งมาฮิตช่วงโควิดใช่ป่ะ เอ๊ะมันจะมาฮิตตอนไหนอะไรเงี้ย search เข้าไปเราจะเห็นกราฟเลยอยู่ดีๆ มันเด้งขึ้นมาเลย ซึ่งคุณหนุ่ยก็ทำการบ้านต่อว่า เอ๊ะ มันเด้งมาเพราะอะไร ก็เลยใช้ไอ้ social listening tool ถ้ายังจำได้นะครับ Nopadol's Story เนี่ยผมเข้าใจว่าผมเคยเล่าเรื่อง social listening ไปบ้างแล้วด้วยนะ แต่เล่าให้ฟังใหม่ social listening เนี่ยมันคือ ประมาณว่าผมอยากรู้ว่า Nopadol's Story เนี่ยมีใครพูดถึงบ้าง ปัจจุบันผมทำไง ปัจจุบันผมก็ใช้ Google อะว่ามีใคร search search ดูดู search คำว่า Nopadol's Story ขึ้นมา ก็จะเห็นว่ามีบางเว็บ refer มี Facebook เข้ามาอะไรเงี้ย แต่ข้อจำกัดของ Google คือบางทีมันไม่ได้ทันอกทันใจนะ search อาจจะไม่เจอนะครับ แล้วบางทีเนี่ยผมบอกตรงๆนะ ระบบคือเนื่องจากบริษัทมันเป็นคู่แข่งกันนะ คนที่ แท็กผม Nopadol's Story ใน Facebook เนี่ย ถ้า search ใน Google ก็มักจะไม่ค่อยเจอ ต้องไป search ใน Facebook นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อแทนที่เราจะต้องไป search ในแต่ละแพลตฟอร์มทีละอันทีละอันทีละอันนะว่าใครพูดถึงอะไรบ้างเนี่ย ถ้ามันมีโปรแกรมไอ้ social listening เนี่ยใส่ keyword Nopadol's Story มาเนี่ยไม่ว่ามันจะไปโผล่ที่ Facebook YouTube Google เอ่ออะไรดีล่ะ Twitter อะไรเงี้ยมันมันจะลิงก์มาให้หมดเลยนะครับ ในเล่มนี้จะต่างจากเล่มที่แล้วนะครับ เล่มที่แล้วคุณหนุ่ยได้ได้แนะนำ social listening tool ตัวหนึ่งนะครับ แต่เล่มนี้แนะนำอีกตัวหนึ่งชื่อ Mandala Analytics นะครับ M A N D A L A แล้วก็ Analytics นะครับ ลอง search ดูได้นะ ในนี้แบบกึ่งๆจะจับมือทำเลย บอกเลยว่าหน้าแรกเป็นยังไง มีให้ใช้ ฟรีอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีโปรแกรมมีแพ็กเกจ เริ่มต้นแพ็กเกจ พรีเมียมอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ลองลองเข้าไปดูนะ คือดีเอางี้ผมผมชอบนะครับ ผมชอบเมื่อวานผมยังเข้าไปดูเลย เพียงแต่ว่าส่วนตัวตอนนี้ยังยังยังไม่ได้ถึงขนาดแบบแบบจ่ายเงินซื้อใช้เลยอะ่ะ เพราะว่า รู้ศักยภาพตัวเองไม่ใช่อะไรครับ เวลาไม่มี ซึ่งมันอาจจะเป็นข้อแก้ตัวนะ วันหนึ่งเนี่ย ถ้าเกิดผมจะทำอะไรจริงจังกับเพจ Nopadol's Story จากทำให้เรื่องนี้ให้เป็นธุรกิจแบบเต็มสมบูรณ์ผมคิดว่าไอ้ไอ้พวก Analytics Social Listening พวกเนี้ย น่าจะเป็นเป็นข้อมูลที่ดีเลยนะครับ เพียงแต่ตอนนี้ยังไม่ได้เป็นแบบ จริงจังมากอะกลัวจ่ายเงินแล้วไม่ค่อยได้ใช้เอาตรงๆนะครับ แต่แนะนำถ้าเกิดใครลองเข้าไปใช้หรือเขามีให้ใช้ฟรี สิบสี่ วันมั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดเมื่อวานลองเข้าไปดูนะ ก็ก็ลองไป search ดูได้นะครับ Mandala Analytics ใน part หลังๆของหนังสือของคุณหนุ่ยก็ แทบจะแคปหน้าจอมาเลยอะ่ะแล้วก็ทำให้ดูเลยอะ่ะว่ากดคลิกแบบนี้แบบนี้แบบนี้เนี่ย มันเป็นยังไงนะพูดถึง Analytics พวกนี้เนี่ยผมเคยใช้มาสักระยะหนึ่งตอนนั้นได้ Account ฟรีมา แต่เป็นของคนมาเลเซียนะเขาเข้ามาในประเทศไทยแล้วเขาก็มา approach บอกว่าอาจารย์อยากให้อาจารย์ลองใช้แล้วถ้าเกิดใช้แล้วมันดีเนี่ยอาจจะเผื่ออาจารย์จะไปใช้ที่มหาวิทยาลัยไปบอกที่มหาวิทยาลัยอะไรเงี้ยก็ลองใช้อยู่นะครับ แต่เพียงแต่มหาลัยตอนนี้ก็ยังไม่ได้ active เรื่องนี้นะแต่ผมเชื่อว่าเขาก็คงมีลูกค้าแหละคล้ายๆของคนไทยนี่แหละนะครับ บทท้ายของหนังสือเล่มนี้เนี่ยคุณหนุ่ยเล่าให้ฟังว่าหนังสือเล่มที่สองเนี่ยดาว่า Data Driven Marketing อ่ะซึ่งมันมีชื่อไทยเนี่ยนะ เขาใช้ Data ในการเซตชื่อหนังสือเลยนะ คุณหนุ่ยเล่าให้ฟังว่าเขาเขามีแบบ อ่ะผมผมเล่าเร็วๆนะคือคุณหนุ่ยตั้งตอนแรกจะตั้งชื่อว่าธุรกิจโตไวด้วย Data แต่บกคือหรือบรรณาธิการของเล่มเนี่ยบอกว่าเฮ้ยเอาคำว่าเจาะตลาดด้วย Data ดีกว่า ก็ดูจะไม่ตรงกันนะ คุณหนุ่ยก็เลยบอกว่าเอาถ้างั้น ลองเอา Data มา วิเคราะห์ไหมทำเป็นคล้ายๆ เอ บี testing อ่ะนะ แล้วก็เพิ่มอีกสอง สอง สองประโยคนะเอ่อสองคำนะคือการตลาดแบบรู้จริงนะครับกับ การตลาดแบบฉลาดใช้ Data นะครับ ซึ่งเป็นจริงๆ ข้อที่ สี่นี่แหละเป็นอันที่ ที่ถูกเลือกเนี่ยเขาก็มีสี่ choice ให้เลือก แล้วเขาก็บอกให้คนลองทำปกขึ้นมานะ ทางสำนักพิมพ์ทำปกขึ้นมา แล้วก็ให้คล้ายๆเป็นให้จองอ่ะ แต่ว่า กระจายไปเป็นคำว่า เอ บี testing คืองี้ สมมุติว่าเราเข้าไปใน Facebook หรือเข้าไปในเว็บเนี่ย เราเข้ากับเพื่อนเราเข้าอาจจะเห็นหน้าปกไม่เหมือนกัน เออ อย่างเงี้ยเขาก็เรียก เอ บี testing แต่ว่าอันนี้มีให้ test สี่เรื่องเลย แล้วเขาบอกว่า test จริงๆ ก็คือเปิดให้จองเลย ถ้าชื่อไหนคนจองเยอะเนี่ย แสดงว่าชื่อนั้นเนี่ยน่าจะมีความสนใจเยอะ ปรากฏว่าเขาบอกเซอร์ไพรส์มากครับ ชื่อที่ สี่ คือซึ่งเขาไม่คิดว่าจะเป็นชื่อที่ถูกใจเนี่ยกลับมีคนจองเยอะมากนะครับ การตลาดแบบฉลาดใช้ Data จึงเป็นที่มาของหนังสือเล่มที่ สอง ของคุณหนุ่ย เคสแบบนี้ผมว่าเป็นอะไรที่ที่ดีนะ แทนที่เราจะมานั่งคิดอะไรกันเองเนี่ย เราอาจจะใช้ Data มาเป็นตัวนำ แต่แน่นอน Data มันคงไม่สามารถจะมาแทน judgment คนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เข้าใจครับว่าบางอย่างเนี่ย คนก็ต้องมี judgment แต่ผมกำลังจะพูดและสนับสนุนนะว่า judgment โดยที่ปราศจาก Data support เลยเป็น judgment ที่อันตราย มีเคสอยู่แล้ว นี่ไง Data เป็นแบบนี้ แต่ผมคิดเป็นแบบนี้ แล้วผมก็เอาชนะได้เห็นไหมอาจารย์ไปเชื่อ Data ได้ยังไง ใช่ครับ แต่ใน long term เนี่ยผมคิดว่า น้อยคนนะที่จะชนะ Data ได้ตลอดเวลา ถ้าภาพแบบนี้ใช้ Data มาช่วย แล้วคุณจะ make judgment against data ก็คือคุณจะตัดสินใจไม่ตรงกับ Data ที่คุณมีก็ยังดีกว่าที่คุณไม่มี Data เลยมามามาช่วยเลยนะครับ ก็หนังสือชื่อ Data Thinking นะครับทำธุรกิจให้รุ่ง ยอดขายพุ่งด้วย Data ของคุณณัฐพลม่วงธรรมนะครับ เจ้าของเพจการตลาดวันละตอนนะ น่าสนใจมากนะครับ โอเค วันนี้คงคงประมาณนี้เรื่องโควิดก็เหมือนเดิมนะ ผมก็พูดบ้างไม่พูดบ้างแล้วล่ะนะครับ แต่ก็ยังสนับสนุนให้ท่าน ไม่ว่าจะฉีดแล้วหรือยังไม่ฉีดวัคซีนนะครับ ต้องป้องกันตัวนะ คนที่ฉีดแล้วเนี่ยอย่าเพิ่งการ์ดตก เพราะว่ามันติดได้นะ แล้วถึงแม้จะไม่มีอาการหนักมันก็แพร่ได้นะครับ ก็ต้องสงสารคนที่ยังไม่ฉีดด้วยนะครับ เพราะว่าเราแพร่เนี่ยเราไม่รู้เราแพร่ให้ใครบ้างนะ ก็ต้องระวังนะครับ ใส่หน้ากากล้างมือแล้วก็พยายามห่างๆคนอย่าเพิ่งใจเย็นนิดนึงให้ประเทศเราแบบอยู่รอดปลอดภัยนะแล้วเราตอนนั้นเราจะแบบเปิดประเทศอะไรมันมันชีวิตมันกลับมาเป็น normal ได้เร็วที่สุด เพราะยังยังคงติดกันอยู่เรื่อยๆเนี่ยผมว่ามันก็เปิดประเทศไม่ได้อะมันมันก็ลำบากอ่ะเพราะคนมันติดมันมีผู้ป่วยหนักอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดถูกไหมนั้นคนฉีดแล้วต้องระวังด้วยเช่นกันนะครับ โอเคครับ แล้วเราพบกันใน episode ถัดไปนะครับ สวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.